ในวาระจะเข้าปีใหม่ 2567 นี่ก็ขอให้ ญาติโยมทั้งหลาย ที่มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จงทำใจให้ มีสมาธิบ้างเด้อแล้วก็ ขอให้โชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนาด้วยของบางอย่างก็อาโหสิกรรมให้กันบ้าง จะทำอะไรก็ต้องคิดก่อน โดยเฉพาะคนเดียวนี่ชัก หัวร้อนเขาเรียกหัวร้อนไหม
หัวร้อนใจร้อน
เนี่ยขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงปกปักรักษาพวกคุณโยมทั้งหลาย ขอให้มีแต่โชคดีมีชัยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนา จงเหยียนซิ่งฟู่ซิมเสียงซื่อเฉิน แล้วก็เฮงเฮงเซงลีฮอ